กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สามของรายการ Vintage Hit Song นะครับช่วงที่แล้วเนี่ยค้างกันไว้ในเรื่องของประกาศเรื่องพัดวานวิชนีปีพศสองสี่หนึ่งหนึ่ง นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมี ใจความไว้ว่าบัดนี้ทรงพระราชดำริรำคาญขึ้นอีกอย่างหนึ่งด้วยการหวีผมมหาดไทยของข้าราชการฝ่ายหน้าเมื่อเวลาตัดผมใหม่ เลือนผมข้างบนของคนที่เรียกว่าศีรษะฉอกฉอก ลือขยับกระชอกนั้น ข้างหน้า ก็เสียวเล็กน้อย นะ ก็เสียวเล็กน้อยก็เสี้ยวเล็กก็เสี้ยวเล็กนะครับขออภัย ข้างหน้าก็เสี้ยวเล็กข้างท้ายก็กางออกไปแล้วหวีโยงโป่งขึ้น ไปตามรูปศีรษะ ก็ดูคล้ายเหมือนรูปพัชนี ไปปกอยู่แล้ว มิหนำซ้ำหวีเป็น เอ่อมิหนำซ้ำหวีให้เป็นแสกแหวกล่องตรงกลางแตกขึ้นไปอยู่ครึ่งเรือนผม ใกล้กลางกระหม่อมนั้นจะดีงามอย่างไร เรือนผมพวกที่หวีอย่างนั้นเช่นนี้การหวีผมเป็นแสกเช่นนี้ในเรือนผมเช่นนี้ดูไม่ชอบกลเลยนะ ก็นั่นแหละครับรูปร่างหน้าตาของ ทรงมหาดไทยนี่แสกกลางอย่างนี้นะฮะคือไม่ได้แสกเรียบนะฮะก็เป็นแสกแบบว่าตีพองนะครับท่านก็เลยดูแปลกหูแปลกตาไปนะอาจจะเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะท่านนี่ คุณผู้ชมคุณฟังน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรจินตนาการออกนะเดี๋ยวพักอีกสักครู่หนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการสักครู่ครับ